วันทหารจับกุมประธานสภากทมเก็บส่วยแผงค้าหน้าวัดหัวลำโพงวันนี้ 14 สิงหาคม 2557 ในพิพัฒน์ราชปรารถนาประธานสภากรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.เขตบางรักถูกทหารควบคุมตัวมาที่กองบังคับการปราบปรามหลังมีกลุ่มผู้ค้าหน้าวัดหัวลำโพงเขาร้องทุกข์กล่าวโทษได้ดำเนินคดีกับนายพิพัฒน์กับพวกกรณีร่วมกันเรียกเก็บเงินจากกลุ่มผู้ค้าเป็นรายวันและรายสัปดาห์โดยอ้างว่าเป็นค่าสาธารณูปโภคเรียกเก็บตามหน่วยที่วางแผงค้าตารางเมตรละ200 บาทต่อวันค่าไฟฟ้าดวงละ20 บาทต่อวันแต่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเป็นวันที่ทางวัดจัดงานพิธีกรรมต่างๆจะเรียกเก็บค่าวางแผงค้าเพิ่มอีกตารางเมตรละ100 บาทโดยกลุ่มผู้ค้าให้ข้อมูลว่ามีนาย กิชวัฒน์หรือสุประชัยวงศ์ธีรานุภาพซึ่งเป็นผู้ค้าจะเป็นตัวแทนรวบรวมเงินไปส่งให้นายประเสริฐพรหมมีที่อ้างว่าเป็นที่ปรึกษาสมาชิกสภากรุงเทพมหานครสกเขตบางรักและเป็นเลขานุการมูลนิธิอุปถัมภ์บางรักจากนั้นนายประเสริฐได้นำเงินดังกล่าวมอบให้นายพิพัฒน์ด้านนายพิพัฒน์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการกระทำความผิดแต่ยอมรับรู้จักกับนายประเสริฐจริงแต่ไม่เคยมีผลประโยชน์ใดๆร่วมกันและนายประเสริฐก็ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาของตนตามที่กล่าวอ้างขณะที่พันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ทหารมีข้อมูลยืนยันว่านายพิพัฒน์เกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บเงินจากกลุ่มผู้ค้าประกอบกับคำให้การของนายประเสริฐที่ถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายพิพัฒน์ตามกฎอัยการศึกเพื่อซักถามข้อมูลและหากพบว่าเข้าข่ายความผิดทางอาญาก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์ความผิดต่อเสรีภาพความผิดฐานเป็นคนกลางเรียกรับฐานเป็นอั้งยี่และผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้าผู้จัดการและผู้มีตำแหน่งต่อไป นาตารีน่าคอลลาเจนพัสสีรับประทานแล้วจะทำให้รูฟิตอกฟูรูฟิตสามีไม่หลงไปบ้านอื่นอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวมีความสุขรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพัสสีแล้วเนี่ยหน้าเด้งคนที่อ้วนเหี่ยวยานรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพัสสีจะทำให้สวยเด้งดูอ่อนกว่าวัยอกฟูรูฟิตนาสามีหลงตลอดการไม่หลงไปบ้านอื่นหน้าก็เด้งดูอ่อนกว่าวัยไปอีก 20 ปีกล่องหนึ่งเนี่ยมี 30 แคปซูลนะคะจำหน่ายอยู่ที่ราคา 1,000 บาทค่ะถ้าท่านสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0816304622 02208 0101 ค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะค่าจัดส่งฟรีค่ะ